ทุกคนค่ะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วค่ะกระปุกนี้สุดยอดมากๆนะคะมาร์คมหัศจรรย์ต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนชื่อเป็นมาร์คมหัศจรรย์ดีไหมเขาคือมาร์คปิดหงอกจะเชื่อครูพี่ตุ้มไหมคะว่าหงอกรักษาได้โดยไม่ต้องย้อมนี่ค่ะนวัตกรรมใหม่นะคะจากโสมเปรูจากสารสกัดส้มแมนดารินนะคะสามารถนะคะเข้าไปฟื้นบำรุงผมหงอกจากรากเลยนะคะไม่จำเป็นต้องย้อมอีกต่อไปไม่จำเป็นต้องถอนอีกต่อไปเพราะยิ่งย้อมก็ยิ่งหงอกกระตุ้นการหงอกยิ่งถอนก็ยิ่งหงอกขึ้นนะคะดังนั้นนะคะครูพี่ตุ้มก็เลยคิดค้นนวัตกรรมนะคะเป็นเจ้าของแบรนด์ที่คิดมาโดยตลอดว่าเราอยากให้ลูกค้าหายผมหงอกอะทำไงดีเพราะผมเราก็หงอกครูพี่ตุ้มอายุสี่สิบเจ็ดแล้วนะลูกนะคะปรากฏว่าเราขายแชมพูมาหลายปีแล้วประมาณเจ็ดปีเกือบเข้าปีที่เจ็ดแล้วทำยังไงอะมันถึงจะแก้ปัญหาหงอกได้ได้แบบชะงักมากคือปกติแชมพูเราชะลอหงอกได้แต่มันไม่สามารถแบบแก้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนค่ะครูพี่ตุ้มได้ทดลองตัวนี้เลิกย้อมหงอกตลอดชีวิตบอกเลยค่ะใช้มาประมาณหนึ่งเดือนกับสิบวันทุกคนค่ะปกติทุกคนจะเห็นว่าคนผมเนี่ยผมครูพี่ตุ้มอายุสี่สิบเจ็ดนะลูกมันจะต้องมีโคนแบบงอกแล้วทุกคนแต่เฮ้ยทำไมผมที่มันงอกออกมาทุกคนจะเห็นชัดเจนว่าอันนี้คือสีดำนะ ให้ดูเลยเฮ้ยทำไมมันไม่มีงอกปนน่ะนี่คือใช้มาหนึ่งเดือนประมาณหนึ่งเดือนสิบวันทุกคนค่ะเฮ้ย Amazing อ่ะแล้วงอกไปไหนงอกไม่ได้ไปไหนแต่เขาโดนนะคะตัวนี้ค่ะน้องมาร์คปิดงอกเคลือบนะคะจากสีขาวให้กลายเป็นสีเทาสีน้ำตาลแล้วในที่สุดก็เป็นสีดำในที่สุดแถมนะคะที่มันแปลกใจกว่านั้น Amazing กว่านั้นคือผมที่งอกใหม่ทุกคนไม่งอกอีกเลยส่วนน้อยมากๆถามว่าครูพี่ตุ้มขาใช้มาหนึ่งเดือนสิบวัน ตอนนี้เนี่ยมีผมงอกที่ในหัวครูพี่ตุ้มประมาณกี่กี่เปอร์เซ็นต์คะทุกคนดูด้วยตาตัวเองค่ะทุกคนว่ามันมีผมงอกกี่เปอร์เซ็นต์ครูบอกเลยว่ามันแทบมองไม่เห็นลูกนี่ให้ดูทั้งหัวเลยนะ ให้ดูทั้งหัวให้เปิดซ้ายเปิดขวาดูเฮ้ยอีจวงมันไม่มีผมงอก ผมงอกไปไหนงอกหายโดยไม่ต้องย้อมได้ด้วยเหรอ อ๋อได้ด้วยเหรอจริงๆค่ะทุกคนค่ะงอกหายโดยไม่ต้องย้อมกระปุกนี้กระปุกเดียวนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะคะราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทสั่งซื้อได้นะคะที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ